สถานการณ์ในตอนนี้นะคะ ทั้งเชื้อโรคไวรัสแบคทีเรียเต็มไปหมดเลย คุณพ่อคุณแม่คงจะมีความกังวลเกี่ยวกับในเรื่องของสุขภาพอนามัยของลูกน้อยใช่ไหมคะ แน่นอนค่ะแม่โบก็เป็นหนึ่งคนนะคะที่ใส่ใจในเรื่องนี้ และถ้าเรามีไอเทมดีๆนะคะ ที่จะช่วยปกป้องลูกน้อยของเราจากเชื้อโรคต่างๆ แล้วเนี่ยคงจะทำให้เรานะคะ อุ่นใจขึ้นเยอะเลยว่าไหมคะ สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ทั้งหลายนะคะ วันนี้พบกับแม่โบนะคะ ที่ช่อง YouTube Nurse Kids นะแล้วก็ที่เพจแม่โบวี Happy World ค่ะนะคะแม่โบมีไอเทมดีๆ มาบอกต่อนะคะ กับตู้อบ UV นะคะ Fico รุ่น Memo tidy ตู้นี้นะคะเขาสามารถที่จะฆ่าเชื้อโรคต่างๆ ได้นะ ไม่ว่าจะเป็นเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรีย รวมถึง DNA ของเชื้อโรคต่างๆ ได้ถึง 99.9% หู คือมันเด็ดตรงนี้แหละค่ะแม่โบก็เลยต้องซื้อเจ้าเครื่องนี้นะคะ มาติดบ้านไว้ด้วยความที่เราเป็นแม่เนาะอะไรที่ปกป้องลูกน้อยจากเชื้อโรคได้แล้วเรามีงบประมาณนะคะ เราก็พร้อมที่จะซื้อให้กับลูกได้ว่างั้นเถอะค่ะ ส่วนเหตุผลที่ซื้อนะคะ นั่นก็เป็นเพราะว่าเขาสามารถที่จะฆ่าเชื้อโรคต่างๆ ได้ ไม่ว่าจะเป็นเชื้อแบคทีเรียหรือว่าไวรัสต่างๆ ฆ่าเชื้อด้วยแสง UVC นะคะ จากหลอดไฟ UV Philips ค่ะ เจ้าเครื่องนี้นะคะใช้งานอย่างไรง่ายมากเลยค่ะ เพียงแค่คุณแม่นะคะ กดเปิดนะ แล้วก็วางของลงไปในเครื่องนี้ ปิดแล้วสุดท้ายกดเลือกโหมดที่คุณแม่ต้องการ เครื่องก็จะทำงานแล้วค่ะ
เครื่องนี้มีให้เลือกใช้ทั้งหมด 4 โหมดด้วยกันค่ะ โหมดที่ 1 คือโหมด auto โหมดนี้นะคะจะอบแห้งฆ่าเชื้อแล้วก็ระบายอากาศ โหมดนี้นะแม่โบใช้งานบ่อยมาก คือหลังจากที่แม่โบล้างอุปกรณ์สิ่งของเครื่องใช้สำหรับลูกน้อย ไม่ว่าจะเป็นกรวยปั๊มนม จาน ช้อนส้อมหรือว่าแก้วน้ำของลูกนะคะ ก็จะสลัดน้ำทิ้งประมาณ 3-4 ครั้งนะ จากนั้นก็วางลงไปในเครื่องนะคะ ปิดฝาแล้วก็กดปุ่มโหมดนี้ค่ะ เมื่อเครื่องเริ่มทำงานนะคะ จะมีแสงสีฟ้า คือเครื่องนะคะกำลังอยู่ในขั้นตอนการอบแห้ง พอผ่านไป 30 นาทีนะคะ แสงจะเปลี่ยนเป็นสีแดง คือเครื่องนะคะกำลังอยู่ในขั้นตอนการฆ่าเชื้อค่ะ และโหมดนี้นะคะสามารถเลือกเวลาได้ที่ 41 51 และ 61 นาทีค่ะ โหมดที่ 2 โหมด Sterilize ใช้สำหรับอบฆ่าเชื้อ เหมาะสำหรับสิ่งของเครื่องใช้ที่แห้ง และต้องการอบฆ่าเชื้อสิ่งของนั้นๆ ไม่ว่าจะเป็นของเล่นที่ลูกชอบเอาเข้าปาก เช่น ตุ๊กตาหรือว่ายางกัด แต่ว่าส่วนตัวของแม่โบนะคะ จะใช้โหมดนี้ เวลาที่จานชามของลูกน้อยนะคะ ที่วางอยู่ในห้อง แล้วกังวลเรื่องของความสะอาดเนี้ยค่ะ ก็จะเลือกโหมดนี้นะคะ แล้วก็เขาจะมีเวลาให้เลือกนะคะ อยู่ที่ 11 16 และ 21 นาทีค่ะ โหมดที่ 3 นะคะ โหมด dry อบแห้งก็คือทำให้แห้งนะคะ มีเวลาให้เลือกคือ 31 นาที 41 และ 51 นาทีค่ะ และโหมดที่ 4 นะคะ โหมด storage คือช่วยเก็บรักษาความสะอาดนะคะ ให้ปราศจากเชื้อยาวนานถึง 72 ชั่วโมง โดยเครื่องจะทำการฆ่าเชื้อทุก 2 ชั่วโมง และระบายอากาศลดกลิ่นอับชื้น เหมาะมากนะคะสำหรับคุณแม่ที่ต้องการเก็บรักษาความสะอาดปราศจากเชื้อของขวดนมและจุกนมของลูกก่อนการใช้งาน พอจะหยิบใช้นะคะ ก็สามารถหยิบขวดนมจุกนมมาใช้ และมั่นใจในความสะอาดปราศจากเชื้อของขวดนมและจุกนมของลูกค่ะ
และยังมีฟิลเตอร์กรองอากาศนะคะ แถมมาให้ด้วยอีก 2 แผ่นค่ะ แผ่นนี้นะคะจะเปลี่ยนทุก 3-6 เดือนค่ะนี้มีความจุ 10 ลิตรนะคะ เล็กกระทัดรัดพกพาสะดวกนะคะ เหมาะมากสำหรับคุณแม่นะคะ ที่เดินทางไปไหนมาไหนบ่อยๆนะคะ กับลูกน้อยของคุณค่ะ และวิธีทำความสะอาดเจ้าเครื่องนี้นะคะ ก็ง่ายมากๆค่ะ เพียงแค่เช็ดด้วยผ้าสะอาดเท่านี้เอง สรุปนะคะ ตู้อบ UV Fico รุ่น Memo tidy นะคะ สามารถที่จะฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ฆ่าเชื้อไวรัสได้นะคะ ส่วนตัวแม่โบได้ทดลองใช้นะ ก็รู้สึกว่าอุ่นใจมากขึ้นนะคะ ว่าสิ่งของอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆ ที่ใช้สำหรับลูกน้อยนะคะ มีความสะอาดปราศจากเชื้อเพิ่มมากขึ้น และไอเทมนี้นะคะ บอกเลยว่าเหมาะมากนะสำหรับคุณแม่มือใหม่นะคะ หรือว่าคุณแม่ท่านไหนนะ ที่ใส่ใจในเรื่องของอุปกรณ์สิ่งของเครื่องใช้ต่างๆของลูกน้อยนะคะ ที่ต้องการความปราศจากเชื้อเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะลูกน้อยนะคะ ในวัยทารกแรกเกิดแม่โบถือว่าเป็นอีกหนึ่งไอเทมนะคะ ที่ควรมีติดบ้านไว้ไม่เสียหายเลยค่ะแม่จ๋าส่วนใครที่สนใจตู้อบ UV Fico รุ่น Memo tidy เหมือนที่แม่โบใช้อยู่นี้นะคะ แม่โบซื้อมาจากที่นี่เลยค่ะ www.mom2babyshop.com นะคะ หรือว่า Facebook Fico Smart Care นะคะ หรือว่าแอดไลน์ไปได้ที่ @FicoSmartCare ได้เลยค่ะ หรือกดที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ อย่างไรก็ลองทักไปสอบถามทางร้านดูนะคะ วันนี้ขอตัวไปแล้วนะคะ พบกันใหม่ที่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ